สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวแกงกันนะคะพอดีผ่านมาทางเส้นบางละมุงนะคะ ก็จะเป็นข้าวแกงใต้ค่ะ พร้อมต้มเลือดหมูและก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ร้านนี้เขาค่ะ นี่ค่ะได้เป็นข้าวแกงราด2อย่างมาค่ะ หน่อไม้นะคะ แล้วก็เป็นผัดไก่ค่ะ และนี่ก็เป็นปลาทอดขมิ้นนะคะ น้ำพริกกะปิกับผักสดฟรีนะคะ แล้วนี่ขาดไม่ได้ค่ะ เมนูเส้นที่ต้องกินเกือบทุกวันค่ะ เส้นเล็กน้ำใสค่ะ มีลูกชิ้นมีปลานะคะลูกชิ้นปลา แล้วก็มีหมูเด้งค่ะ เช่นเคยค่ะ น้ำซุปเขาหวานเค็มอร่อยแล้วนะคะกลมกล่อมแล้วก็เช่นเคยก็คือไม่เติม นะคะ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ปลาทอดนี่ตัวละ40 บาทค่ะทุกคน ส่วนข้าวราดแกง2อย่างนั้นนะคะ60 บาทค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวชามละ60 บาทค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยไม่ต้องปรุงค่ะ ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ